โอ้ย จิแม่นฮ้อนแดด เป็นคนหนุ่มคนแน่นย่างก็บ่ท่าผู้เฒ่าเด้เดี๋ยวนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งว่าแม่นแล่นเอาโลดย่างก็ได้มันแฮ่งร้อนแฮ่งอ้าว แฮ่งบ่ท่ากัน จิแม่นโพดซะคนนี่ก็ได้ โอ้ย เอาร้อน
โอ้ย
ย่างก็บ่ท่า
ผู้เฒ่าก็จะเป็นจ่ม
จ่มมันตั่วมันร้อน
ก็แม่นว่ามันร้อนนี่ล่ะก็เลยหาหม้องร่มเซาเมื่อยเซาแดด
ก็ฟ้าวย่างนำบ่แม่นหยังนี่เดี๋ยวนี้ สิมาเอาวีไอสตาร์นำ
เอ้าบ่
เออ
โอ้ย จังว่ามื้อเช้านี้เราไปวัดน่ะหนูเอาไปถวายหลวงพ่อแล้ว
บ่
บ่ยากเลย มีสองกล่อง
มีสองกล่อง
ให้หลวงพ่อกล่องหนึ่งแล้ว และอีกกล่องหนึ่งก็เป็นของยาย เดี๋ยวเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย
เอามาแล้วก็รู้จักดูแลสายตาเจ้าของ
จั่งซั้นตั่วกินประจำเนาะ
อ่ะ เอาสายตาไว้
กินประจำเดะนี่
เฮ็ดหยังคือออกมาช้าแท้บ่นึงท่าอยู่หน้าวัดอยู่
โอ้ย ก็ยากนำซุมแม่ออกค้ำหั้นล่ะ
เอา ไปยากนำเขาเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็ยากนำเขาหั้นตั่วเนาะ คันว่าแนวอยู่แนวกินก็เอาหมด มีแต่แนวดีดี จักซุปบักมี่ จักซุปหน่อไม้ จักลาบหมู จักต้มไก่ พากันห่อเอาหมด เอาโลดเดะเดี๋ยวนี้ พาถอยเพิ่นหั้น
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ๊ย ก็ยายปุ๊กหั้นล่ะตัวการน่ะ เอาฮอดถุงไปใส่เอาแหม
เอื้อย เป็นหยังคือบ่ห้ามเขาซั้นน่ะ
เอ้า สิห้ามจั่งใดเขาว่าเขาเป็นแม่ออกค้ำแหม
เอ้า โอ้ย ของคาวเอาเบิด
เอาหมด
เออ ไคอยู่ดอกเนาะ เขาเจ้าเอาของคาวเบิดแล้ว มันก็สิเหลือของหวานตั่วบัดนี้ โอ้ย คิดอยากข้าวลอดช่องเดะเนาะคือสิแซ่บ
โอ๊ย สมาสิทันเขา
เอ้า เป็นหยัง
ยังว่าเอามาให้หลาน เอาฮอดถุงไปพู้นเดะยายปุ๊กบ่แม่นธรรมดาเดะ ไปหายมาให้หลานว่าซั้น สมาสิผู้อื่นสมาสิได้
เอ้า เป็นหยังยายคือบ่ห้าม คือบ่แบ่งเขาซั้นน่ะ
เอ้า มาสิแบ่งเขาได้คันเว้าขึ้นก็แบ่งยายนำแหน่ ได้เขาเป็นแม่ออกค้ำเพิ่นว่าเขาว่า
เอื้อย โอ๊ย คือว่าจั่งซั้น
ก็ว่าจั่งซั้นตั่ว
แล้วยายเฮ็ดหยังอยู่ซั้นน่ะ หนูออกมายืนท่า
เอ้า
หยาดน้ำแล้วก็แล้ว ท่าอยู่หน้าวัดแล้วก็แล้ว คือออกมาช้าแท้
เอาออกมาซะก็ท่าเอาขนมหั้นแหล้ว นี่เดะนี่ขนม
ว้าย คือเอามาหลายแท้
เอ้า ก็แม่ออกค้ำ
เอื้อย
นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริงแม่ออกค้ำหั้น บ่อยากได้ซื่อๆเด้ออยากได้แต่ขนม เอามาไว้ให้หลาน
โอ๊ยเนาะ เอาจั่งซี้ซะไป คันเอามาหลายปานนี้ ขอชิมจักห่อแหน่
บ่ได้ดอก ที่มันเอามาทุกข์มายากซะไปวัดก็ได้ มีแต่แม่ออกค้ำ เราก็แม่ออกค้ำคือกัน เราแฮ่งตัวจริงเสียงจริงพร้อมพู้นแม่ออกค้ำ
เฮ้ย
ได้แต่ขนม